สวัสดีครับวันนี้นะครับ FC มาเยี่ยมมายามแล้วนะครับผม
ครับครับผมครับสวัสดีครับ
จากช่องอะไรครับพี่
จากช่องแก้วกล้าทราเวลนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับ
KAEO KLA แล้วก็ตามด้วย Travel ครับผมก็เป็น้
โอ
ช่องเกี่ยวกับ ท่องเที่ยวเดินป่าแล้วก็รีวิว
โอ้
ของครับ
อ๋อเหรอครับโอ้
ก็ ดีใจมากครับได้มาเจอบ่าวอันแต่ว่า
ดีใจครับ <coughs> ครับดีใจมากเมื่อเช้านี้ก็ช่วยพี่เขาเรียกช่างไหมพี่เขาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นนะครับแต่ไม่อยากพูดนะ <laughs> เมื่อเช้า ก็คือ
ซวยตั้งแต่ปากซอยเลยครับท่านผู้ชม
จะเพราะว่าบอกว่ารถมีปัญหาก็คือยางรั่วยางแตกนะครับท่านผู้ชมครับ
แตกเลยครับ
ก็ผมก็ไปโทรเรียกช่างไหมพี่เขานะครับวันนี้พี่เขาเป็น FC ผมเนาะพี่เนาะ
FC
ครับแล้วก็มาเยี่ยมมาเยียนนี่ผมก็เลยโทรบอกช่างให้ยางล้อรถแตก ยางรั่วตั้งแต่ฝั่งด้านโน้นเข้ามาไม่ได้ผมเลยโทรบอกช่างเขามาช่างอยู่แถวๆบ้านผมมาซ่อมแซมให้เมื่อเช้านี้เปลี่ยนยางแล้วใช่ไหมพี่
ครับเปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็หิวข้าวมากครับอยากกินข้าวกับบ่าวอันแล้ว
โอ้โห ครับ ได้พี่ได้ <laughs> ครับผมครับครับครับต้อนรับพี่
ไปงั้นเรากินข้าวกันนะครับ
ครับผม <laughs> อยากครับ <laughs>
เอาตรงไหนดีพี่
เอาตรงนี้ครับพี่นั่นนะครับผู้สารเลยครับนี่อันนี้เมื่อกี้ FC เขามามีกันก็เขาปุ่นมาฝาก
โอ้อันนี้เอาข้าวปุ้นมาฝาก
มาทางกาฬสินธุ์ครับใช่สีรถกระบะเดี๋ยวกินด้วยกันก็ได้พี่
ครับผม
นะครับเนี่ย
ไปเนาะตัวอาหารเขาเนาะ
บอแมนครับไม่ใช่ตัว <laughs>
เสียกันเนาะตรงนี้เนาะ
ครับผม ครับตรงนี้เลยก็ได้พี่
ตรงนี้เนาะโอเค
ดูเลย ให้กับสารตัวหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้ครับ วันนี้เตรียมมาด้วยอีกพี่เขาเนี่ย
เดี๋ยวมาให้เบาอันโดยเฉพาะเลยครับ
เพราะว่าก็ยังไม่เคยเข้าไปดูช่องพี่เขาอยู่เดี๋ยวจะเข้าไปกดติดตามกดนั่นให้กดถูกใจให้
ตั้งกล้องก่อนนะครับ
ครับผม
เย็นเรื่อย
ครับบรรยากาศกับตรงหน้าเลยครับพี่ ซ้ำๆนี่ครับบรรยากาศเย็นๆเลยครับพี่ บรรยากาศ ร่มรื่น โอ้ยมาดูกันหน่อยว่าพี่เขามีอะไรมาให้ทานกันซื้อมาฝากนะครับผม
กดไฮโอให้ยัง ตายแล้ว ครับ
ขอบคุณพี่เขามากๆครับวันนี้มาเยี่ยมมายามตามจริงพี่เขาก็อยู่จังหวัดเลย
ครับใช่ครับ
แต่มาได้แฟนอยู่อำเภอห้วยเม็กเขตจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านผมนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่จะพูดอย่างนั้นผมก็ไม่ได้เด็กเลยดิ
นะ
<laughs> พูดเล่นครับผม ก็บ้านอยู่แถวนี้นะครับ
เออเลย
วันนี้ก็ ซื้อกล่อง KFC มาฝากเบาอันนะครับแต่ว่าข้างในเป็นไก่ทอดหาดใหญ่นะครับ
เหรอ
<laughs> พูดเล่น
ครับ
อันนี้
โอ้
KFC ครับผม
ครับผมโอ้ไม่ได้ธรรมดาแล้วดิ
นี่เลย
เออ
อันนี้เป็น
ครับ
เฟ้นห้าครับ
โอ้เหรอ
รู้จักไหมครับอันนี้ เฟ้นห้า
อันนี้ เหรอความคิด
เฟรนไฟพี่
เหรอครับอ๋อแต่ผมไม่เคยกินเท่าไหร่นะ
อ๋อ
อันนี้อ่ะ
อ่ะมากินด้วยกันครับ
เดี๋ยว ครับมา โอ้โหไม่ธรรมดานะครับท่านผู้ชมครับทุ่มเทขนาดนี้
ทุ่มเทครับ
<laughs> ซื้อ KFC มาฝากกินด้วยกันเลย
ตอนแรกว่า
ครับ
ตอนแรกว่าจะซื้อของดีเมืองเลยมาให้กินนี่คือมะพร้าวแก้วพี่
ครับ ครับโอ้เหรอ
พอจะรู้จักไหมครับ
มะพร้าวแก้ว
ครับ ขูดเอาแต่เนื้อแล้วก็มาทำให้มันใส่น้ำตาลมาเคี่ยวมันจะนิ่มๆกิน
ครับ
ก็คือถือว่าเป็น signature ของจังหวัดเลยนะครับ
นะครับ โอ้
เอาจัดเลยพี่
ครับผมครับครับ
เอาลาดๆอย่างนี้เลยเนาะ
ครับผมได้
โอ้เจ็บแอว มีน้ำรดไหล
ว่าครับ ไม่
มีน้ำรดโอ้มา
มันอันนี้แล้วมันอันเส้นทางแต่พี่ขึ้นโน่นรอนึงขึ้นทางคุณอันรอข้างล่างก็บ่เป็นหยังเด้
อืม
ส่วนมากเขาจะเขียนทางสั่นนะรอนึงขึ้นโน่นทางคุณรอนึงลงล่างทางพี่
ครับ ครับ
ขี่ปึ๊บๆมาเลยแต่ว่าที่จริงแล้วแต่หาทางจอดทางสั่นจะดีเพราะว่ามันคนรถเที่ยวไปเที่ยวมาคือว่า ครับ
อ่ะอันนี้ก็กินกันเลยเนาะ
เอาครับ ครับผมเอาเลยพี่เอา โอ้ย
มานะครับ เอาจิ้มน้ำจิ้มด้วยครับ อ่ะจิ้มเลยครับ
หอมเลยครับ
ขอเที่ยงเขา
อร่อยมาก ถือว่าข้าวเที่ยงไม่กินมาโดนเอาแค่ซี่กันเลย
เคยกินป่ะเนี่ย เคยกินอยู่วะ
เคยครับฮากิก็เคยอยู่ฮากิก็กิ
บอก
นกับว่าค่อยได้กินดูอ่ะ มันจวน
อืม
ต้องมาไปหากินทำไมหากินแล้ว
อืม
ไอ้ครีมเซเว่นเซนเขาไปในห้างเนาะ ส่วนมากมันจะตั้งในห้าง
บอก
ต่าง KFC แต่ว่าส่วนมาก
บ่
ผมไปซื้อกินได้ไอติมไอศครีม KFC อ่ะ
ซื้ออยู่ว่าบ่ได้ขอฟรีปะ
บัว บ่มีอะครับขอพี่
อืม
นี่เดี๋ยวพวกคนด่ามาคน
เนาะด่ามาเนาะ
ประจานให้ประจานให้เป็นทั่วใส่ไร่
เฮ็ด ใจหลายทั่วทีบเนาะ
งั้นครับ
ก็อัน Facebook เนี่ยอันช่องจริงเนี่ยชื่ออย่างครับ บอกท่านผู้ชมเนี่ย
อารันพูดท่าแรกครับ
ชื่อ ฮะ
อารันพูดท่าแรก
อลันภูท่าแร่นะครับ
งานเฟซบุ๊กนะเฟซบุ๊กี
เด๋ยวผมขึ้นให้หน้าจอเลยครับ เพราะว่า หลายๆคนที่จะมาหาหรือว่าจะติดต่องานเนี่ย มันมี Facebook ปลอมอะไรแบบเยอะมากผมขนาดผมติดต่อไม่ได้นะ ว่าจริงๆก็ บ่าวอันเนี่ยเคยบอกไปแล้วว่าถ้าใครจะเข้ามาเนี่ยให้ติดต่อมาก่อนถูกไหมครับ
ใช่
แต่ว่า ผมไม่รู้เลยว่าจะติดต่อยังไงอันนี้ผมมาตายดาบหน้าเลยเข้ามาแล้วก็ ถามทางชาวบ้าน มาเขาก็เลยบอกว่า พอดีผมมาแวะซื้อของตรงบิ๊กซีปตท.
ใช่ ครับ
เขาก็เลยบอก เนี่ยเข้าไปตรงซอยเนี่ยอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลย
อ่า
เข้ามา
ครับ อืมกำลังก็เลยมาถูก
ครับ
อืม
อันนี้เอาใส่กระดูกไปพี่
นะครับ
ไอ้ทีนี้วันนี้ผมว่าจะก็สอบถามเรื่องราวชีวิตของบ่าวอันนี่นะครับ
ครับผม
พอได้อยู่เนาะ
ได้ครับได้
ตอนนี้นี่บ่าวอันนี่ อายุกี่ปีแล้วครับ
อายุผมอย่างนี้อยู่ที่37 ปี
37
เกือบ38ว่า ถ้าเล่าว่า38ก็ว่าเกิดปี29 2529
เราปี29
น่าจะอายุ30 38อ่ะ
อืม
น่าจะได้
แล้ว บ่าวอันนี่ครอบครัวนี่อะไรยังไงครับขออนุญาตจริงๆครับ คือ
คือ
อยู่อะไรยังไงพ่อแม่
พ่อแม่ไม่มีนะครับท่านผู้ชมครับพ่อแม่ไม่มีนะถ้าอยากรู้ประวัติผม
อืม
นะครับพ่อแม่ไม่มีแล้วก็พ่อแม่ตายตั้งแต่ตอนสมัยผมอายุ13 ปี ใช้ชีวิตอยู่กับตายายมาตลอดตายายเลี้ยงแต่ตายายตายไปแล้วก็มีน้า
อืม อืม
มาคอยเลี้ยงดู
ครับ
แล เอาใจใส่แล้วก็เลี้ยงข้าวตลอด
อืม
อย่างเงี้ย ก็เติบโตมาประมาณอายุสัก20 กว่าปี
อืม
30 ปีหรือ27 28ขึ้นมาผมก็หากินเองแล้วประมาณนี้นะครับ
อืม แล้ว
ก็หากินแบบนี้แหละครับมีรายได้อย่างทำอินเทอร์เน็ตนี่แหละ
ครับ อืม
ก็
แล้ว เรื่องการศึกษานะครับบ่าวอันแบบเรียนจบอะไรยังไงเรียนที่ไหน
ใช่ ผมจบ พูดง่ายๆก็คือผมเรียนจบป .6 แต่ผมไปต่อ
อืม
ศูนย์พัฒ
กศน
นาฝีมือแรงงาน
อ๋อเป็นพวกของ
ของคอมพิวเตอร์ช่างคอม
อ๋อ
แล้วก็มาต่อที่กศนจบม .6
อืมโอ้
ประมาณนี้ครับ
ก็ถือว่า ถึงจะไม่ค่อยมีคน support เดี๋ยวถือว่าเป็นคนที่
ครับ
ใฝ่หาความรู้หรือว่า
ครับ
อยากที่จะศึกษา จบม .6
ใช่ใช่
อ๋อ เห็นข่าวว่า อ๋อเรียนคอมใช่ไหมครับเรียนพวกคอมของศูนย์ฝึกฝีมือแรงงาน
ครับ ใช่ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน
เห็นว่าเมื่อก่อนเป็นดีเจจริงเหรอครับ
ไม่ใช่แล้ว
หรือว่าไปทำอะไรในไลฟ์สดหรือว่าอ๋อ
ทำเล่นเฉยๆคอนเทนต์เล่นๆเฉยๆไม่เป็นดี
อืม
<laughs> เขาทำเล่นๆไป
อืม แล้วไอ้ บ้านตรงนี้นะครับวันนี้ บ้านบ่าวอันนี่เป็นที่ของบ่าวอันได้ไหมหรือว่าอยู่ ของญาติหรืออะไร
ตรงนี้เหรอ
ใช่ครับที่ตรงนี้
เป็นของหน้าของน้า
ของน้า ของน้าเพื่อนก็ให้อยู่ตรงนี้
ใช่เพราะน้าเขาเป็นเจ้าของที่ตรงนี้ ทีนี้ประวัติคือบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านลูกของน้ามาสร้างไว้
อืม
มันก็เขามาอยู่กับแฟนแต่ว่า
อ๋อ
พอลูกของน้าผู้ชายคนนี้เขาตายไปแล้ว ก็เดี๋ยวบ้านร้างผมเลยมาอยู่
อืม
โอ้กล้องที่ตัวซีดอ่ะ
พี่ก็มาอยู่ใช่ไหมครับ
ซีดตัว
เออ แล้ว ทีนี้บ้านหลังนี้นี่ยังไงพี่มีบ้านเลขที่ไหมมี ทำไมไม่ขอไฟฟ้าใช้อะไรมันมีไฟฟ้าใช้ไหมเนี่ย
มีครับ ไฟฟ้าก็เข้ามาอย่างเนี้ยก็ต่อ
นี่
ไฟฟ้า
อ๋อบ้านหลังนี้มีมิเตอร์อยู่
มีมิเตอร์ครับ
อ๋อก็ มีไฟใช้อยู่
ใช่ครับ
แต่ว่ามีไฟใช้มานานหรือยังหรือว่าเพิ่งจะมามี ช่วงข่าวช่วงอะไรอ๋อ
ไฟใช้มานานแล้ว พอดีผมมาอยู่ช่วงหลังๆไง หลังเขาแต่ก่อนหน้านี้คือ
อืม
ลูกของน้าผมมาอยู่ก่อน
อืม
มาอยู่ที่นี่เขาก็สร้างบ้านอีกหลังนึงฝั่งด้านโน้นเขาก็ทิ้งไว้เป็นบ้านร้าง ผมก็มาปัดกวาดมาอยู่มันไม่มีคนอยู่
อ๋อ อืม
ก็ใช่
เอาเลยเด้อ
ครับไอ้กินน้ำกันไหม
เอาผมเดี๋ยวผมไปเหมือนกันครับไป เหมือนกัน กินเลยด้วยครับด้วยทำไป
ครับผม
ก็คือบอกรถอยู่ผมมาจอดทั้งปีได้
ว่าค่าเดี๋ยวไปซื้อยังวะ ถ้าตัวเดี๋ยวไปซื้อยัง
บ่ไปซื้ออยู่มาจอดหลังนี่เนี่ย มันตันทางรถเขา
แล้วยังไงครับเนี่ยไอ อนาคตนี้ คิดว่าจะ หาแฟนหาอะไรไหมพี่ ในอนาคต
อ๋อพูดถึงแฟนนะครับ
อืมไม่เคยมีแฟนมีอะไรไหม
ผมไม่เคยมี
อืม
ครับ แฟนไม่เคยมีเลย
แล้วยังไงครับ
แล้วก็
คิดว่า อยากจะหาไหม
คิดอยากก็ได้แต่ปัญหา
อืม
ไปกินน้ำกันบ่
ก็คือ มันไม่มีคนชอบผมก็ไม่เล่น
อ๋อ
โอ้กล่องตัวนี้ราคาแพงกว่าตัวนี้เนาะ ราคาเนี่ยแพงกว่าโซนี่ตัวนี้มันของแคนนอน
ครับ อืม
อันนี้ของตัวหวานนี่
งั้น
โอ
อันนี้ Panasonic ใช่
้
อันนี้ของเขานะ
ไหม
พานาโซนิกโอ
อืม Panasonic
โซนี่
แต่ก่อนผมก็ใช้ Lumix เนี่ยนะครับแต่คนละรุ่นกัน
อ๋อคือดีแต่ว่า กินเด้อเรากินแล้วพี่กินเลย ไปครับ
เราอันนี้ไปหาอยู่หากินยังบ่ ไต่กบไต่เขียดไปหยังจังซี่บ่หรือจังได
เรื่องความหมายของมัน ก็คือผมเฮ็ดนะเหมือนผมไม่ได้เฮ็ด
อืม
ผมไม่ได้อาศัยเฮ็ด
อืม
บ้านมันซองแบบหา ถ่ายคลิปกินไปแล้ว
เออ
พอได้งานมีงานได้เงินนั่นนี่ก็เฮ็ดไป
อืม
เฮ็ดงานหนักไป
แล้วตอนนี้นี่ รายได้หลักนี่ ได้จากยังไม่ยังครับ
ส่วนมากก็ได้อินเทอร์เน็ต
อินเทอร์เน็ตอ๋อ
ส่วนมาก
คือได้จากอะไรคลิปเรียวหรือว่ายังไง หรือว่า YouTube
มักได้ YouTube ครับ
YouTube บ่าวอันได้เดือนเท่าไหร่ครับขออนุญาต
ส่วนมาก
ประมาณ
ประมาณเดือน ส่วนมาก ก็แล้วแต่บางเดือนนะพี่บางก็
อืม
3-4 พันบ้าง
รู้ว่ายังถือว่าโอเคอยู่นะ ว่า3-4 พันแล้ว เรียวเหรอครับได้ไหมครับเรียว
ไม่ได้ครับ
ของ Facebook ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
เคยได้สักที
อืม
ใช่
นี่ก็อยู่ตามอย่างนี้ไปเลย
ใช่ใช่
สบายใจไหมครับอยู่อย่างเงี้ย
ก็สบายใจอ่ะเพราะว่ามันก็อยู่สงบครับสันโดษแค่
อืม
ตัดกับหมู่บ้านนะว่า
อืม
ไม่บอกหมูไม่บอกเบรกอะไรเนาะ ก็เงียบค่ำคืนมาก็เงียบเฉยสบาย
ทำขึ้นมาเงียบเลย
ใช่
แล้วบ่าวอันนี้แบบอยู่คนเดียวนี่แบบมีเหงา มีอะไรไหมมีแบบ อยากจะมีสาวๆมานอนกอดบ้างไหมครับ
ผมเคยเอามาอยู่นะ
เดี๋ยวโอ้โหเคยมา
แต่มันไม่ใช่แบบ ยังไงถ้าพูดตรงๆว่าเคยอยู่ แต่สาวส่วนมากมีแต่คนแบบ ดูไม่ดีบ้างก็มีอะ
อืมก็ดูไม่ดีหมายถึง
แต่มันผู้หญิงแบบดีไม่ดีบ้างอะ
อ่า
ดูดีไม่ดีบ้างไม่ส่วนมากจะดูไม่ดีส่วนเนี่ย
แบบ อืม แต่ว่ามา
ใช่เขาก็มา
แสดงว่า บ่าวอันนี้ก็ไม่ได้ซิงแล้วใช่ไหม
ก็ ไม่ครับไม่
อืม แล้วไก่ใครนะครับต้มกินได้ไหม
ไป
ไก่บ่าวอันไหมครับมัน
ไม่ครับไม่
ของน้า
ใช่
ไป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 
<laughs>
ใช่ไหมครับบ่าวอันนี้ไม่ซิงแล้วใช่ไหมครับ
ไม่จริงครับ
อ๋อไม่ซิงอ๋อ
ไม่จริง
อืม ก็มีแบบว่าถ้าอยู่คนเดียวนี่แบบมีเหงาๆแล้วแบบแอบชักว่าวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมไม่ค่อยได้ทำนะ
อ๋อไม่ค่อยได้ทำอ๋อ ก็แบบรอไปปลดปล่อยทีเดียวเลย
<laughs> ก็มีแฟนก็ ของผมแบบรอบแนวแบบธรรมดาแบบนั่ง
แนวแบบนั้นครับ อ๋อสาวบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออ
สาว สาวแบบธรรมดาว่าแบบ
อืม
อาศัยว่าแบบถ้าใจรักจริงอ่ะ
อ่าถ้าแบบรักกันจริงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ครับ แต่ว่า
หน้าตายังไงก็ได้
มันก็ส่วนมากก็ชอบคนสวยแหละแต่ว่าคนสวยเขาก็ไม่เอาอะ
เฮ้ยอ่าอ๋อ
อันนี้คนขี้เหร่ส่วนใหญ่
ก็เลย
<laughs>
แก้ขัดไปก่อนเฮ้ย
ครับใช่
อืม
แก้ขัดดูหมายถึงว่าแก้ขัดไปก่อนนะพี่
<laughs>
มันใช่ไหมครับหรือไง
ก็ต้องแก้ไปก่อนนะครับเพราะว่า
<laughs> ดีกว่าไม่ได้เลย
มันต้องได้เปลี่ยนกลิ่นบ้างไง
อืมอืม
อ่าแล้วแบบ ถ้าเป็นกระเทย
อืม
ช่วงนี้ฝนตกดีไหมครับ
อากาศฝนนะครับ
ตกบ่อยไหม
ตกตกครับพี่
ข้างในมีเห็น เลี้ยงตู้ไม้น้ำเหรอครับหรือว่าไง
ใช่ประตูไม้น้ำครับข้างใน
อ๋อที่ทำเองเลยเหรอ
ก็ทำเองครับผมก็ทำเองครับตกแต่งเอง ตอนแรกก็จะตั้งเป็นระดับก็หาโต๊ะแบบนี้ไม่มีโต๊ะ
อืม
<laughs> แล้วพี่รู้จักเหรอครับพี่เคยเลี้ยงเหรอเคยเห็นเพื่อนเขาเลี้ยง
ผมก็เคยคิดจะเลี้ยงแต่ว่า มันก็ ค่อนข้างต้องเอาใจใส่อ่ะ คือมันต้อง
อืม
ต้องเปิดไฟให้วันละกี่ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยต้องปลูกอย่างนั้นอย่างนี้ต้อง
อ๋อเลย
คือมันค่อนข้างเยอะหน่อย ผมก็เลยไม่ได้ปลูกแต่ว่าสนใจอยู่สวย
อ๋อ ใช่มันสวย
ชอบเหมือนกัน
เปิดไฟวันละกี่ชั่วโมงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ บางทีเราไม่มีอะไรทำหรือว่าเซ็งๆอะไรเงี้ย เราไปนั่งมองดูเลยตู้ปลาหรือว่าตู้ไม้น้ำเนี่ย
ใช่
มันก็ผ่อนคลายไปอีกแบบเนาะมันสวยมันสวยดีมันเป็นอีกโลกหนึ่งอะที่อยู่ในตู้กระจกอะ
ใช่ครับใช่ ใช่ ใช่ ใช่ครับ
พี่ก็คงจะประมาณนี้ใช่ไหม
ผมก็ชอบแบบนั้นลักษณะแบบนี้
อืม
ตอนแรกผมว่าจะซื้อเป็นครบเซ็ต
อืม
ทีนี้ ว่าไปดูที่ตลาดจตุจักรกรุงเทพแต่ว่ายังไม่ไป ทีนี้ก็เลยคิดว่าไม่คุ้มหรอกทำครบเซ็ตแพงกว่าเลยซื้อมาประกอบเอา
อืม อืม
ซื้อตู้ซื้ออะไรมา ซื้อคาร์บอน
ก็ค่อยๆสั่งมา
รับซื้อคาร์บอนคาร์บอนก็ทำเอาเอง
อืมเป็นยังไงคาร์บอนคืออะไรครับ
คาร์บอนก็คือไปให้พืชน้ำมีหายใจได้ก็คืออยู่ได้
อ๋อ
ถ้ามีคาร์บอนมันจะสวย
ทำยังไงพี่ ทำยังไง
แล้วก็มียีนที่ทำขนมอ่ะ
พี่แบบปั้นเองเลย ใช่ไหมเขาได้ปั้นเป็นก้อนเลยไหม
ไม่คือคาร์บอนเนี่ยคือมันผงยีน
อืม
มีเกลือผสมน้ำแล้วก็ยีนผสมน้ำผสมน้ำตาล
อืม อืม
ทำคือจะมีสองขวดเนี่ย ที่มันเปิดเกิดปฏิกิริยาเป็นคาร์บอนได้มันต้องส่งผ่านมาขวดนี้แล้วก็และเกิดแรงกดดัน
อ่า
เข้าไปตามสายยางขึ้นเหมือนออกซิเจนเนี่ย
อ๋อที่เห็นมันจะมีแบบขวดอีกขวดหนึ่งแบบ
ใช่เป็นฟองไงมันจะเป็น
อ่า
สายหัว ออกซิเจนมันก็เป็นฟองขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็จะช่วยทำให้พืชน้ำมันหายใจได้ดีให้มันเจริญเติบโตนะเห็นเขาพูดอย่างนั้นแหละผมก็เลยลองทำดู
อื ม อืม อ่า
<laughs> ก็ผมก็ซื้อหัวพอกหัวอะไร
เออ
อ่า
เป็นคนแบบ ศึกษาเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมพี่ดูก็ดู
ครับ อืม
YouTube ได้ศึกษาทำเล่นไป
ครับ พี่คิดว่าพืชน้ำมันเกิดใช้เวลาเหมือนกันนะพี่ พวกนี้
ขึ้นน้ำหมายถึง
หมายถึงว่าที่เลี้ยงตู้ไม้น้ำเนี่ย อาทิตย์หนึ่งมันน่าจะเกิดงอกเต็มไหมหรือว่าต้องใช้เวลานิดนึงเหมือนกัน
อืมไม่แน่ใจนะพี่แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งผมว่าน่าจะมีความต่างแล้วนะ
อืม เหรอ
น่าจะ
อืม
พืชมันน่าจะขึ้นแล้วอะ
อ๋อครับอืม
ของพี่ไม่ขึ้นเหรอหรือว่าไง
ก็ขึ้นอยู่ว่ามันก็เป็นนั่น มันก็โกงขึ้นเยอะ
อืมแต่ว่ามันจะมีบางประเภทที่ว่าเราต้องตัดด้วย
ใช่ ครับ
ตัดใบหรือว่าคล้ายๆแบบเราทำสนามหญ้าอย่างเงี้ยถ้าใบมันยาวเราก็ต้องเล็มเล็มเล็ม เล็มออกแล้วก็ ตัดเศษใบมันออกเพื่อที่จะให้ตู้มันสวย
อ๋อ
นะครับ
แล้วทีนี้มันจะเกิดอีกเหมือนเดิมเหมือนเดิมใช่ไหมตัวเอง
ก็ขึ้นนะครับขึ้นใช่ครับขึ้นแต่ว่า
ขึ้นเหมือนเดิมอืม
ไฟเราเนี่ย
ครับ
ตัวแปรหลักๆค่อนข้างจะอยู่ที่ไฟเพราะว่า
อ่ะ
ไฟต้องถึง เช่นแบบว่าเราไปเปิดหลอดเล็กๆอย่างเงี้ย
อ่ะ
มันรับแสงไม่พอมันก็จะโตช้า
อ๋อไปเนี้ย
ใช่ครับไฟต้องถึงต้องเปิด วันหนึ่งต้องเปิด8 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้อง ถ้าไม่ค่อยมีเวลาดูมันก็ เอาเป็น timer ตั้งเวลาเปิดปิดแต่ว่าให้มันเปิดตั้งแต่2 โมงเช้าถึง
ครับ
6 โมงเย็นอะไรประมาณเนี้ย
ครับผม โอ้แสดงว่าพี่มีความรู้อยู่แน่
ก็พอมีดูมีอยู่ดูมาอยู่
เอาเอาพี่เคยเล่นหรือเคยปลูกได้ไงหรือว่าเคยเห็นเพื่อนปลูกได้ไงทำไมพี่ถึงรู้
เคยไปดูเคยดูผ่าน YouTube นั่นแหละครับว่าจะปลูก
โอ้ครับ อ๋อครับผม
แต่ว่า ไม่ได้ปลูกเพราะมันต้องค่อนข้างดูแลเยอะผมก็เลยเลี้ยงแต่ปลาตู้อะไรนี่เลี้ยงอยู่ครับ
ครับ โอ้โอ้แล้ว ครับผม กาสู้ได้เลี้ยงอยู่
อืมครับ เอาแล้วไม่กินขนมจีนอะไรพี่
ขนมกินพี่กินไหม
ไม่
ผมก็ลืมออกมาเลยไม่เป็นไรถ้าพี่กิน
พอแล้วเอาไว้ค่อยกินตอนเย็นเนาะ
อ๋อครับครับถ้าพี่กินจะออกมานะผมก็ไม่หิวเหมือนกันผมไม่ออกมา
อืม อ่า
ผมก็ลืมบอกกันเหมือนกันเมื่อกี้วาง
วันนี้นี่ FC มาหากี่คนแล้วครับเนี่ย
FC เมื่อเพิ่งจะมีเมื่อเช้านี่รถกระบะที่ขี่ไล่พี่มา
อ่า
เขาเพิ่งกับพี่นี่แหละนี่
อืม
เนี่ยเพิ่งจะมีนี่แหละสองกลุ่มนี่แหละสอง
เขาไม่ได้มากินข้าวถ่ายอะไรอย่างนี้ด้วยอ่ะ
ไม่เพราะว่าเขาซื้อข้าวปุ้นมาเขาขอถ่ายรูปแป๊บเดียวก็ไป
อ๋อมาแวะอ๋อ อืม
ใช่ อืม
ก็มาแวะหาแวะอะไรเนาะ
ครับ
มีสาวๆมาแวะหาบ้างไหมพี่
ก็ มันก็มีเป็นบางช่วงอะพี่เขาก็มาสาว FC พวกอะไรนี่แหละ
อืม
ได้มาเล่นด้วย
อ๋อ ใช่ไหมครับ
ใช่
ถ่ายไปให้แฟนดูก่อน
<laughs> อืมกล้องตัวนี้พี่ซื้อราคาแพง
ผมซื้อมือสองมาพี่
เท่าไหร่พี่
16,000
16,000
16,000แต่ได้เดี๋ยวตัวกล้องนะครับเรียนซื้อต่างหาก
บาทเรียนในซื้อหาเลยโอ้โห
ใช่ครับ
ตั้งแต่เรียนคงจะราคามันไม่แพงอยู่เลยเบนนะ
เรียนอันนี้มันเป็นเรียน
ครับเรียนคิด
fix เรียนธรรมดา
ครับ
เรียน เลน standard ของมัน
แล้วถามว่าความละเอียดเป็นยังไงพี่ที่ว่ามันเล่นแบบยังไงมันเนียนไหมภาพมันแบบ <laughs> มันแบบความละเอียดเท่าไหร่พี่ถึง พัน
ก็
มันเป็น
เงียนเงียนครับชัดก็คือ เราอยู่ที่เราตั้งด้วยว่าที่เราจะเอาไปลง YouTube เนี่ย จะเอาขนาดเท่าไหร่ แต่ว่า ส่วนใหญ่อะ กล้องมันถ่ายได้ถึง 4K
<laughs> เอ้ยก็สนใจก็กางเกงไง
อืม
ใช่
เรียกว่าบ่าวอันเนาะบ่าวอันกาฬสินธุ์เนาะ
ครับอ่านครับผม อืมแสดงว่าพี่ก็มีการที่ทำคลิปเดินป่าด้วย
ครับ
เดินป่าบ่อยให้พี่เดินป่า
บ่อยอยู่นะครับบ่อยอยู่แต่ว่าผมจะเดินช่วงประมาณปลายฝนกับ ช่วงหน้าหนาวเพราะว่าบนเขามันจะ สวยมันจะบรรยากาศมันจะได้แต่ว่าหน้าร้อนหน้านี่คือ มัน ไม่ไหว
ครับ
ครับมันจะตายเลยพี่
ครับ
เดินไปอย่างเงี้ย
อืม
เดินไปแล้วแบบมันร้อนเลยอย่างเงี้ยแล้วมันหำเราเสียดสีกันแล้วมันหำเสียกออกอย่างเงี้ย ร้อนหำนะครับ
<laughs>
อิ่มยังพี่
ครับผมก็อิ่มแล้ว
อืมไม่ถ้าอิ่มเราเดี๋ยวผมว่าจะ ให้พี่พาทัวร์หน่อยว่าเออแบบดูบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ได้ได้ได้
เดี๋ยวกินให้อิ่มก่อนก็ได้พี่
อืม อิ่มแล้วล่ะตอนนี้ก็เท่ากับว่าอิ่มแล้วล่ะ
เอามากินน้ำกันมา เอามานั่งนี่ เอาเข้ากองก่อนมา
เลยเลย เลยเลย
เอาเดี๋ยวมา
ยักอาย
เอา
ยักอายเอาเลย ยักอาย
เดี๋ยวให้ผมพลิกกล้องไปเลยไหมเนี่ย นะ
ยักอายเอาเลย
ดีตากล้องมาด้วยแต่แบบเขินเขินเขินกล้องนะครับ
ยักอายยักอาย
นี่ ตากล้องส่วนตัวครับ
ยักอาย
มากันหลายทริปอยู่
อืม มีทีมงานเลยพี่
ทีมงานครับ
มีอีกไหมครับทีมงานหรือว่ามีแค่นี้
มีแค่นี้ครับจริงๆผมถ่ายแล้วก็ตัดต่อเอง
อ๋อ
แต่ว่านี้หลานชายมา
อ๋อ อ๋อร้าน
เรียนอยู่ เนี่ย ขอนแก่น ครับก็เลยมาด้วย
อ๋อ ครับขออนุญาตกินน้ำนะพี่นะ
นะครับผม
กระติกน้ำ
อยากมาหาเบาอันว่างั้น
ครับผม
เลย มาด้วย
ครับ
ได้เป็นแต่เย็นดีเนาะ
ครับเนี่ย
ขันเงิน
แล้วปกติส่วนมากพี่มาอยู่กับแฟนอยู่ที่เมกหรือว่าพี่คืออยู่บ้านจังหวัดเลยส่วนใหญ่
อยู่จังหวัดเลยครับผมทำงานอยู่นู่น
อ๋อทำงาน
แฟนก็ไปอยู่ด้วยแต่ว่า นี่พากลับมาบ้าน ก็เลยพอดีบุญบั้งไฟด้วย
อ๋อก็เลยได้มาอืม
ใช่ครับ โอ้เย็นเนาะ เจ้าไปหายใส่สันนั่นไปกินข้าวอยู่สานะ
อะไร โอ้ยกระทายจะนั่งอะไรเลย
หาอยู่มึงเลย บ่
งานกับงาน
ไม่ไงน่ะเขาก็อยู่บ่ อันแม่งก็อันไอ้หลอนเด้
ร้อน ร้อนก็ตายได้เลยนะ
บ่ตายจะโดนตายได้ฮอดปีไป
งานครับ
ฟังจักเดือน
รู้สึกว่า ที่บ่แม่นหลายแล้วบ่ครับ ว่ามัน2-3 ปีว่าเราตายมานี่
บ่ กินเหล้าหลายบ่
เราหลายโรคตับเป็นตับมันกินหลายเรา
เจ้าบ่กินได้บ่
อืม ผมเคยกินด้วยแต่ผมเศร้ากินแล้วอ่ะ ไม่ได้กินหลายๆเด้แค่นี้คือ
กินไปกับเปลืองไปเนาะ
ครับ
เปลืองไปอีกเนาะ ยาก็บ่สูบ
ครับผม
บ่
ช่วงไฟเผือดน้ำนี่โดยปกติมันก็ใส่ไฟแห้งนะพี่ ไฟหลอดไฟเถอะครับมันวะ
แห้งอยู่ครับ มันมี
มันมีขายบ่หลอดไฟของมัน
ครับ
อืม
มีหลอดไฟปลุกไม้น้ำอยู่เด้มันจะเป็น
แบบใดวะ
แผงมาเดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง
ราคาอันแพงมั้ง
ดับระบบไป
เนี่ย30 นาทีครับ
นี่มันแพงไป
อ๋อ
6 แถว LED นี่มันจะเป็นเนี่ยก็ ลดราคาใน98 บาทนี่
อืม
มันจะมาเกาะขอบตู้เลยนี่
ครับ
เสียบปลั๊กเสียบนั่น
ครับผม
ถ้าไฟอย่างนี้นะ มันค่อย แสงมันค่อยถึง
ช้างถึง
เนี่ยนะครับแสงถึง ไม้น้ำอะครับ มันถึงจะได้รับสารอาหาร
อืม มันไปเสียบข้างตู้มันก็ต่างหากเลย เสียบข้างตู้อันเดียว
อ๋อ
ของผมมันใช้เสียบข้างตู้เลย LED เหมือนกันแต่ว่าเสียบข้างตู้
ครับ ไปงั้นเรา ดูบ้านเบาอันเลย
ได้
โอเคครับผม
นะครับเยี่ยมเยียนบ้านผมกันเถอะ <laughs> พาพี่เขาดูก่อนนะ
อยู่กันเลย
หยุดดิ
วันนี้พี่เขาจะมีของขวัญอะไรมาฝากกัน
ครับก็ก่อนจะจากกันไปนะครับเราก็มีของที่ระทึกมาให้เบาอันนะเฮ้ยไม่ใช่
นะครับ อืม
ที่ระลึกครับผม
ครับผม
อันนี้ เคยเล่นไหมพี่
ครับ บั้งไฟน้อยเคยครับ
ฟังไฟหน่อยอ๋อเดี๋ยวว่าจะจุดเล่นกันสักหน่อย
อ่า
เดี๋ยวไว้นี่ก่อน
ครับผม
ครับก็มีของมาฝากนะครับ
อืม
ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆนะครับ
ครับผม
ครับผมเป็น ลอตโซ่นะครับ
เออ
ซื้อ
<laughs>
เกงในมาฝากเบาอันนะครับสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะครับอันนี้
อ่า
ลอตโซ่ครับแพ็ค3 ชิ้นครับผม
ครับผม
ครับ ขอมาให้เบาอันนะครับ
เออครับผมขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
<laughs> อ่าขอบคุณนะ
จับหน่อยจับหน่อยพี่จับหน่อยพี่
ครับผม
<laughs> จะใส่ไหมนะพี่
เดี๋ยวผมจะใส่เองนั่นแหละกางเกงใน
เดี๋ยวลองดูเนาะเผื่อจะรู้สึกดีอะไรเงี้ย
ใช่ พอมีกางเกงในใส่แล้ว
ว่าเดี๋ยว เราถ้าไม่ใส่มันจะเป็นไส้เลื่อนไหมพี่
นะครับใช่ใช่
ใช่ถ้าแบบมันไม่ใส่แล้วแบบหำเราใหญ่อะไรเงี้ยเดินไปเดินมามันแกว่งเงี้ยเนาะ
ใช่
มันเป็นไส้ลงหำหรอก
ใช่ <laughs> แต่ผมไม่ใส่มาหลายปีไม่เห็นเป็นสักทีนะ
ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นการเปิดบ้านบ่าวอันแล้วกันนะครับผม
ครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องแก้วกาทาเบลด้วยนะครับเดี๋ยว EP หน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนหรือว่าจะพาไปดูหำบ่าวอันยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับ EP นี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ <laughs> เฮ้
โอเคครับพี่
ยครับขอบคุณมากครับที่รับชม